คนถามมาเยอะอยู่ว่ามีด่านไหม ยินดีต้อนรับสู่นครปากเซ มองทางไหนดีวิวสวยทั้งสองฝั่ง ทางนี้ก็สวย ทางนี้ก็สวย ตลาดหลัก14แมลง ที่นี่มีแมงจีนูนด้วยนะแม่ค้าแถมด้วย <laughs> ขอบใจ ดอกกระเจียว มีไข่พำด้วย เอาผักกูดจานหนึ่งค่ะ แล้วก็ผักหนามจานหนึ่งเห็ดเพาะอ่อนๆเลยเนาะไข่มดแดง ทางนี้จะเป็นโซนปลาใส่เนื้อข้าวโพดข้างใน
ยังน้อยเดียวเราบ่เห็น
<laughs> มีแค่ข้าวโพดกับแมงจีนูนน่ะที่กินได้ที่เหลือคือเอาไว้ไปทำกับข้าวแคมปิ้งต่อที่จังหวัดอุบล
ใจบ่พักของ
โดยจำนองได้คือกัน <laughs> เป็นวิวเมือง แบบนี้เห็นภูเขาเห็นแม่น้ำโขง นี่ตรงนี้เห็นวิวสะพาน เราเลือกไม่ได้ให้น้องเลือกให้ ก้อยปลาเคิงอ่อมไก่ร้อนๆคุยชิม
โอเค
อร่อยมากน้ำเข้มข้นมาก ยินดีต้อนรับสู่แขวงจำปาสักจ้า อันนี้น่าจะเป็นหน้าทำนาเนาะเนี่ยเห็นรถอันนี้เยอะแยะเลยอ่ะเนี่ย
อืม
รถเตียงนอน บ้านนาด่าน คนถามมาเยอะอยู่ว่ามีด่านไหมมีด่านส่วนใหญ่ด่านจะอยู่แบบช่วงที่ข้ามแขวง
โอ้ยขอบใจ
โดยไป ขอบใจ ตรงที่ข้ามแขวงมาจะมีด่านประจำเลยเนาะตรงนี้เนาะเราเจอทุกครั้งเลยเขาก็จะตรวจเอกสารรถตรวจเล่มม่วงแล้วก็บางครั้งก็จะตรวจใบขับขี่ด้วยเอกสารรถ เตรียมไว้เลยข้ามแขวงมาก็ส่วนใหญ่เลยเนาะหลายๆแขวงแหละเด็กนักเรียนเลิกเรียน <laughs> น่ารัก
เย
เลิกเรียนเร็วจัง
้
<laughs> ไหนพี่อุ๋ย
นู่นนู่นนู่นขวามือ
เครื่องบิน นู่น
สนามบินที่ไหนเนี่ย
ปากเซแน่ๆเลย สนามบินปากเซไง นี่ อันนี้สถานีรถโดยสารหลัก7เหนือหรืออะไรอ่านไม่ทันอ่ะ
อันนี้เหมือนฟูจิที่สุดเลย
ภูเขานี้สวยอ่ะ เข้ามาในตัวปากเซแล้วจ้า เดี๋ยวเราว่าจะไปหาที่พักก่อนที่จะข้ามแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนต่อค่อยว่ากัน เอาข้างหน้าเขาปิดทางไหมอ๋อไม่ปิดไม่ปิด
มีงาน
ขับได้เลนนึง ยินดีต้อนรับสู่นครปากเซจ้า มองทางไหนดีวิวสวยทั้งสองฝั่งทางนี้ก็สวย ทางนี้ก็สวย
อีก300 เมตร เลี้ยวขวา
ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปตลาดหลัก14ใต้ก่อน
มอไซค์มอไซค์มอไซค์
ไป เขาเป็นไรโอ้รถเขาเสีย
เออ
โอ้ยตกใจหมด
คันนี้พุ่งมาแบบ
ตกใจหมดเดี๋ยวเราจะไปตลาดหลัก14ใต้กันก่อนเนาะ แถวนี้เขาจะขายแตงโมแตงโมแตงโม โหแตงโมลูกใหญ่มาก มีพันไม้ขายด้วยอู้เยอะแยะเลย ต้นขนุน ต้นฝรั่ง
เป็นประจำไหมตรงนี้นะ
ตรงนี้เราผ่านมาเห็นก็ขายแตงโมประจำเลยเขาน่าจะมีทั้งปีแน่ๆเลย แตงโมแตงโมแตงโม โอ้ทุเรียน ทุเรียนเงาะลิ้นจี่เนาะ นี่ ตรงนี้ก็แตงโม แตงโม มีขายปลาด้วยเป็นถุงอ่ะปลาเป็นอ่ะ
พันปลา อันนี้ก็ขายพันปลาเหมือนกัน
พันปลาใช่ไหม
ไม่รู้ปลาหรือพันปลา
ให้เขาให้เอาไปปล่อยหรือว่าเขาเอาไปทำพันธุ์
ไม่รู้แต่เห็นใส่ถุงแบบนี้ทุกครั้ง
นี่ไงปลา ปลาเต็มเลย
มีป้ายอยู่
พันปลา ขายลูกพันปลาเพาะ นี่ขายลูกปลา น่าจะขายให้เอาไปเลี้ยงต่อนั่นแหละนี่ใกล้ถึงแล้วตลาดหลัก14ใต้อยู่แถวนี้แหละ โอ้คึกคักตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ นี่รถอันนี้อยากนั่งเขาเรียกอะไรนะสกายแลบเรามาลาวครั้งแรกเราได้นั่ง
มองไป
ชอบมากเลยสกายแลบที่เขารถแบบเท่ๆมาทำด้วยนะ นี่ถึงแล้วตลาดหลัก14ใหม่อ่ะเขาเขียนว่าหลัก14ใหม่นะ ตลาดนี้จะมีของแบบของป่าพวกอาหารท้องถิ่นเยอะ พวกปลาพวกไข่มดแดงกบเขียดอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นตลาดตอนเย็น ไม่รู้ว่าตอนเช้ามีไหมเคยมาแต่ตอนเย็น <laughs> ของกินมาก่อนที่นอนทีหลัง <laughs> ยังไม่หาที่นอนเลยหาของกินอีกแล้วโอ
เดินตลาด
้ คุณน่าจะคึกคักมากนะ รถจอดเต็มเลยอ่ะรถมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนี่ร้านขายเสื้อผ้า โหรถเยอะมาถึงนี่เลย โอเคโอเคครับ
โอเคครับ
ดูตลาดตรงนี้ วิวภูเขาข้างหลังเพิ่งสังเกต
นี่ขายเยอะมาก
สวยมากเลยวันนี้ของมาถึงตรงนี้เลยอะโรตี ข้าวจีน้ำหวานเนาะเสื้อผ้าผลไม้ สมุนไพร ตรงนี้ก็จะมีเสื้อผ้าเนาะ กะหล่ำหน้านี้กะหล่ำกับผักกาดขาวน่าจะเยอะนะ วันนั้นอยู่ที่ ตลาดสวรรณเขตอะตลาดใหญ่อะ มีเยอะมากเลยมาเต็มคันรถเลยโอ้เสือคอกระเช้า เสื้อแขนกุด มันเก๋เนาะ ปลา ถั่วดินช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงแบบมีถั่วดินเยอะเนาะ เห็นขายหลายที่เลย มะนาว ดูเปลือกบางดีเนาะ ขนมหวาน ไก่น่ากิน กับข้าวปลาสุ่ม มีไก่ขายด้วย ปิ้งเอ็น ปิ้งเอ็นร้อนๆหอมๆมีเป็ด โอ้ไก่ขันด้วย เห็ดหน่อไม้ แมลง ที่นี่มีแมงจีนูนด้วยนะ เอาแมงจีนูนหน่อย
แมงจีนูน
แมงจีนูน
ขาย
ขาย
ยังไงแมงจีนูน
โดย
คือยังเคยซื้อร้านนี้นะ
ปุ๋ยเคยซื้อดักแด้ร้านนี้ใช่ใช่ใช่อันนี้อยากกินแมงจีนูนเอาแมง
ร้านเวลานี้เขาเคยมาซื้อร้าน
เอาถ้วยหนึ่ง
อย่างอื่นบ่เอาหวะ
หมอปุ๋ยเอาอะไรไหม
กินบ่นี่
ตะกะแตนนะตะกะแตนเนี่ย
อันนี้ไหมตะกแตนเอาตะกแตนถ้วยหนึ่ง
เอาปนใส่กันเลยเนาะ
เอาใส่กันเลยก็ได้ใส่กันเลย
ได้
รวมถืออยู่33มา35เลย
โอเค
มาตื่มใส่ให้
นะแม่ค้าแถมด้วย <laughs> ขอบใจ ตลาดนี่ตอนเช้ามีบอหรือมีแค่ตอนเย็น
ตอนเช้าก็มีคือกันแหละ
เนาะ โอเคตอนเช้ากับตอนเย็นอันไหน ของขายหลายกว่า
ตอน
ตอนแรง
ตอนเย็นเนาะตอนแรงเนาะเคยมาเดินแต่ตอนแรงบ่เคยเดินตอนเช้าอ๋อขอบใจขายดีเด้อ ไป ไก่ขัน
ของข่อยแน่คันว่าขึ้นเช็คของ30 บาท
มะม่วงเนาะฤดูกาลนี้ มะม่วงสุก ปลา ผักโขม กบปวบเลย ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวหน่อย เราใกล้กลับบ้านแล้วอ่ะเพราะว่าใส่ตู้เย็นได้นะ
ได้อยู่
อีกประมาณ 4-5 วันอ่ะ 4-5 วันได้อยู่มั้ง เอาขายจังไดค่ะ เอา2 มัดค่ะ โดย
ขอบใจ
ใจ นี่ดอกกระเจียว คิดว่าเราใกล้กลับบ้านแล้วไม่เกิน 4-5 วันมันใส่ตู้เย็นไว้ได้อยู่แต่ก็มีอันเก่าๆอยู่ในตู้เย็นอยู่นะ พริก ชุดแกงเห็ดชุดแกงหน่อไม้ นี่10,000เอง มีหน่อไม้เหลาเสร็จเรียบร้อย โอ้มีไข่ผำด้วย โอ้อยู่นี่เขาก็ฮิตกินไข่ผำคือกันบ่
กินคือกัน
มีไข่ผำหน่อไม้หั่นเรียบร้อยเลยพร้อมแกงเลย เป็นหน่อก็มีเนาะนี่ก็มีดอกกระเจียว หน้านี้ก็มีดอกกระเจียว อ๋อเพิ่งขายเส้นฝือ
คือแบบ
ผักกูดผักน้ำเอา
ไหนผักน้ำ
นี่ นู่นผักน้ำเดี๋ยวให้เพื่อนเลือกก่อนให้เพื่อนเลือกก่อน
ให้เพื่อนเลือกก่อน
เพื่อนมาก่อน
อาจารย์เดียว
พอจะ ให้จานเดียวเด้อแบ่งกัน ที่เข้ามาก่อนแล้วให้เลือกก่อนเนาะเรามาที่หลังเนี่ยเอาอันนึง กับผักกูด หนูผักกูดเอาผักกูดจานหนึ่งค่ะแล้วก็ผักหนามจานหนึ่ง นี่ผักหนาม ถ้าได้ค่ะ14เนาะ15นี่เด้โอเค
เบิ่งเงินบ่เป็น
เหลือแต่แบ่งใหญ่แบบนี้โอ้แม่ค้าหมันหมานแม่ค้าหมันหมานใหญ่เลย นี่ขี้เหล็กต้มแล้วเนาะ มีก้อนละ10,000ไปแกงใส่น้ำยานางอะไรได้เลย ปาดเห็ดเพาะ
พอคนงาม
เห็ดเพาะ อ่อนๆเลยเนาะนี่ป่าโชเลยอ่อนๆอย่างนี้เลยเห็ดเพาะ ปลาโรด ไข่ผำ
หลาย
ยังหลายเป็นกะละมังเลยกุ้งหมึก ขายดีเนาะอาหารทะเล หอยแครง ผู้สาวขายผักกันจองซื้อผักกันจองแน่ ซื้อผักกันจองแน่
อันนี้คนขายบ่
คนขายบ่
ซื้อผักแน่ ซื้อผักแน่ลูก
ผักกันจอง2 กรัมค่ะ
ขายเท่าใดนี่
เดี๋ยวน้องร้องนะ
ขายเท่าใดนี่ขายเท่าใด
ไหนนะแม่ค่ะเท่าใดค่ะ
เท่าใดลูก
โดย
10 15
15
นี่คือบอกว่า10เมื่อกี้
2 มา 10บ่
เอาหายเศร้าเลยท่าน10มันยังบอกว่า10ลดราคา
อันเท่าไหร่ก่อน
เท่าไหร่บอก15มันลดให้10นะ
เท่าไหร่15บ่
ที่ลดอย่างเดียวเลยนะ
ผักก้านจอง
เดินแถวเดียว
ผักก้านจอง <laughs> เดินแถวเดียวอันนี้เพราะว่าเราใกล้จะกลับบ้านแล้วอีกประมาณไม่เกิน 4-5 วันนะเราได้จะน่าจะได้เอาไปทำกับข้าวอยู่ ใส่ตู้เย็นไว้ ตู้เย็นอัดแน่นมาก นี่มีขนมด้วย บักมี่บักมี่ไปแล้วไปแล้วแม่ค่ะไปแล้วโอ้ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับผม
บ๊ายบายโอ้เก่ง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  ให้ทิปให้ทิป
ซื้อนมลูกซื้อนม
เก่ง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 
ขอบใจ
ขอบใจ หอม ผักขะแยง โอ้ผักบุ้งงามงาม ผักบุ้งขาวขาว งามงาม ผักหนาม ไข่มดแดง จานยังใหญ่เลยนี่ปลา
เป็นช่วงนี้แบบไข่มดแดงเยอะมาก
ไข่มดแดงหลาย
เป็นฤดูกาลเขา
หมักแงวก็กำลังฮิตเนาะฤดูกาลนี้ ใบยานางโอ้ปลาเพิ่นมัดเป็นพวงงามงามมัดเป็นพวงๆเลย
สดๆเลย
ปลาสดๆเลย ถั่วฝักยาว งามๆเลย ดอกกระเจียว พูนดอกกระเจียวกัน มะม่วงเนาะหน้านี้ก็มีมะม่วงสุกเหมือนกัน ไง ตาสะออนดอกกระเจียว มะละกอพริก แมงลัก มะม่วงอันนี้สีงามงาม ผักกูดเป็นมีแต่ยอดเลย งามงาม ผักคาด กำ 5,000 ไม้จุบ แล้วผักกูดก็หลายร้านเนาะผักกูดผักหนาม ขนมหวาน ขนมปัง
ขนมครกก็มี
ขนมครก
โคตรหวาน
ต้นอันนี้ไหม ผักอันนี้เนาะกินกับเมี่ยงมดแดง กินกับเมี่ยงมดแดง ทางนี้จะเป็นโซนป่าเนาะ
สั่งให้ก้อยลองก้อยบ่โดดเขามาซื้อ แซ่บกว่าตัวนี้อีก
สบายดีโดย <laughs> สบายดี โดย ขอบใจเด้อ
แต่ยังไม่กินแรงนะครับเนี่ย
มีแต่ผัก
มีผัก
ซื้อผักน้ำเหมือนกันเลยตอนนี้นี่งามๆซื้ออยู่นี่แหละค่ะฟังก่อน
พักที่ไหน แล้วหนูพักที่ไหน
อ๋อในปากเซนี่แหละค่ะ
เพิ่งมาจากสวรรค์ครับยังไม่ได้โรงแรม
ยังไม่ได้หาโรงแรมเลยค่ะ
หาโรงแรมอยู่ ยัง
ค่ะเดี๋ยวมาหาของกินก่อนค่ะเดี๋ยวไปหาที่นอนทีหลัง <laughs> ขอบใจเด้อขอบใจ
ดีเที่ยวให้สนุก
ขอบใจ เมื่อกี้พี่เขาถามว่าพักที่ใส่ปอนึกว่าซื้อผักที่ไหน
เนาะ
<laughs> เขาถามว่าพักที่ไหน ปลาปลา ปลาเพิ่น ปลาตองปลากาย
ไม่เห็นขนมครก
นี่ร้านนนถุยกินประจำลองไปถามเขาดูเผื่อเขามีเผื่อเขาอยู่ในซึงหรืออะไรลองไปถาม ขนมหวาน
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่เห็นไหม เดินมาพี่อุ๋ยเดินมาบอกเขาไม่ทำขนมอันนี้ขายแล้วนี่พี่อุ๋ยเคยซื้อ
เดี๋ยวมาบ่เห็น ก็จะมาซื้อแม่ค้าร้านเก่า
มันเป็นจะเป็นข้าวโพดข้างในเนาะ
เออซื้อประจำถ้ามาตลาดนี้
เป็นข้าวโพดใส่เนื้อข้าวโพดข้างในนี่
แบบขี้เกียจแกะข้าวโพดไง
<laughs> พี่อุ๋ยเดินมาเขาไม่ทำขายแล้วปอบอกเดินมาดูอีกรอบหนึ่งดิ
มองไม่เห็นอ๋อระวังฝั่งนี้ปกติ
ใช่ปกติอยู่ทางนู้นนะ <laughs> แมนจำได้
เห็นแล้วเขา
เดินมารอบแรกว่าเห็น
ยังน้อยเดียวเราบ่เห็น
เห็นไหมป้าบอกแล้วให้เดินมานี่มีขนมหวานด้วยเนาะ
อืมเพิ่นขายอะไรอย่าง
ขนมหวานน่ากินน่ากิน
นี่ปั้น
ไปขายดีเด้อ
พี่ซอยพอดีขายสาลีเป็นประจำเลยเนาะแหมอยู่ตลาดหลัก 14เนาะ
ขายทั้งปีเลยเนาะสาลีนี่ปลูกอยู่แขวงนี่บ่ค่ะหรือว่าปลูกอยู่ไส
อ๋อแต่ว่าก็มีขายตลอดเนาะ
อยู่สวรรค์
ขอบใจ
โอเคขอบใจมี
ขายดีขายดีขายหมด
ไส้กรอกก็มีเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้มีไข่กรอกมาเพิ่ม
มีไส้กรอกด้วย
นี่ เรื่องมีแต่เก่าไม่รู้ไม่รู้
มีปลา มีไข่ผำอู้ร้านนี้มีไข่ผำเยอะมากเลย
ไข่ผำดอกกระเจียวเยอะช่วงนี้
ผักกันจองดอกกระเจียวเนาะ
เลาะซื้อเราได้เฮิน
ปลาส้มน่ากินมาก น้ำเต้าหู้ 8,000 น้ำเต้าหู้ถุงเบ้อเริ่มเลย 8,000 กีบ
อืม
เส้นข้าวเปียกเส้นเฝอเนาะ ปลาส้ม เราได้อะไรที่กินได้เลยไหม มีแค่ข้าวโพดกับนี่แมงอันนี้แมงจีนูนอยากกิน
อ๋อ กินได้นี่กินได้
ไปเดินแบบส่วนใหญ่เขาจะขายแบบที่เป็นๆนะเนาะเขาจะยังไม่ทำสุกอันนี้ทำสุกแล้วแมงจีนูนอยากกินมาก มีแค่ข้าวโพดกับแมงจีนูนนะที่กินได้ที่เหลือคือเอาไว้ไปทำกับข้าว นี่อันนี้อาจจะได้ไปทำกินอยู่ที่ไทยเพราะว่าน่าจะใกล้กลับบ้านแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะไปแคมปิ้งต่อที่ จังหวัดอุบลเพราะว่าเราออกด่านปากเซเนาะด่านช่องเม็กก็จะเป็นจังหวัดอุบลอาจจะไปหาแคมปิ้งกันต่อฝั่งไทย จังหวัดอุบลราชธานี โอเคไปเดี๋ยวไปกินแมงจีนูน อยากกิน มา
ขอบใจไหม
ขอบใจเด้อน้องเขาชื่ออย่างน่ารักน่ารักเนาะ
น้องไม้น้องไม้น้องไม้นะ
น้องที่โบกรถมาน่ารักดีนี่แมงจีนูน นี่เขาต้องแกะปีกด้วยใช่ไหมแกะปอกด้วยนะ แกะปีกออกก่อนเนาะ ข้างในเป็นอย่างนี้
เก็บกินง่าย นี่ตั๊กแตนมากินอยู่ในตั๊กแตน
ออกเค็มเค็มเค็มที่เขาปรุงมา
ตั๊กแตนอร่อย
อันนี้ปอปีกออกแมงจีนูน เป็นมันๆแต่ว่ามีรสเค็มของที่เขาปรุงมา ตั๊กแตน แมงจีนูน ก็จะเป็นแบบ มันๆก็จะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของแมงเขาอะ เป็นกลิ่นแบบกลิ่นแมลงอะบอกไงดีเนาะ กินเพลินมากเลยมันๆ บ่าเดี๋ยวไปกินต่อในรถ ไปหาโรงแรมด้วยยังไม่ได้โรงแรมเลย เขาปรุงมาออกเค็มๆ แล้วก็แต่ พอผักใส่ตู้ยังอะพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสวยมาก อุ้ยเราไปหาเลาะริมโขงไปกินข้าวเย็นเนาะแต่ว่าตอนนี้ไปหาโรงแรมก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะค่ำ โอ้คนเยอะมาก กลับเข้าปากเซ เลี้ยวซ้าย ร้านขายส่งน้ำเต็มเลยอ่ะ โอ้ร้านใหญ่ๆเลย
ครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่นี่ก่อน โรงแรม จำปาสักแกน แต่เข้าไปดูก่อนไม่รู้เขามีห้องว่างหรือเปล่าเพราะว่าเห็นรถจอดเยอะมากเลยอะ
พาสปอร์ตเหมือนเดิมนะคะ
โดย
จำได้
จ
สุดก่อนล้วนในใจว่าพักของอยู่ใด
ำน้องได้คือกัน
เด้อ ตอนนี้เขาซื้อเอื่อยเบอร์โทรแล้วก็ลายเส้นเจ้า
โอเค เตียงเดี่ยวบ่มีเนาะ
เตียงเดียวเต็มจากมื้อนี้จะยังแต่เป็นห้อง
โดย
VIP
อ๋อโอเค
ฝั่งเมืองฝั่งนี้ใช่ไหมวิวเมือง
เป็นวิวเมืองแล้วก็เตียงคู่เนาะเลยห้อง910เราได้วิวเมืองแล้วก็ห้องเตียงเดี่ยวไม่มีเหลือแต่เตียงคู่จ้ะโอเค
ฝั่งนี้เหรอ
ห้องน้ำ โอเคมีไดร์เป่าผมเปิดไฟ
โอ้โห เปิดไฟจ้า
ที่ใด เปิดไฟที่ใด
ใช่ไฟทั้งหมดแล้ว
โอเค มีทีวีน้ำดื่ม มีชากาแฟ นี่ที่นี่ได้กาแฟดาวเป็นวิวเมือง วิวเมืองแบบนี้อ๋อวิวคล้ายๆกับรอบนั้นที่เรามาเลยนี่ต้องมาดูฝั่งนี้
โอ้
นี่ฝั่งนี้วิวสวย
ฝั่งนี้ก็สวย
นี่วิวฝั่งนี้สวย
สวยคนละแบบน่ะ
นี่ฝั่งนี้วิวสวยเหมือนกันเห็นภูเขาเห็นแม่น้ำโขง นี่ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นวิวเมืองแบบนี้แต่ก็มีภูเขาด้วย ไปหาอะไรกินกันอันนี้ใช่ไหมโลมาฟ้าลั่นโลมาฟ้าลั่นคืออะไร ปลาแน่ๆหรืออะไรสรุปว่าพี่อุ๋ยขับรถเหนื่อยแล้วก็เลยว่าถ้างั้นกินอาหารที่อยู่ในโรงแรมละกันที่โรงแรมเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารที่อยู่ด้านข้างของโรงแรมเนาะเป็นวิวโขง
ร้านอาหาร
ชื่อว่าร้านอาหารศาลากลางโขง ก็วันนี้ถือว่าพี่อุ๋ยขับรถยาวนะ ยาวมากนะจาก นครไกรสอนพรหมวิหารถึงนครปากเซ
200 กิโลเอง
ก็ถือว่าไกลของเรานะ <laughs> เพราะว่าอะไรเราแวะกินตลอดทาง
ใช่ครับ รถเรามันหนัก
<laughs> อันนี้เราก็จะมากินอีกแล้วนี่บรรยากาศด
ไฟมีเพิ่งมีนะ
ี บรรยากาศดี
สวย
นี่เขาตกแต่งไฟด้าน ตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงเลยนี่ตรงนี้เห็นวิวสะพาน นี่สะพานที่เรามาตอนเย็นนั่นแหละสะพานข้ามแม่น้ำโขง อ่านว่าอหย่างโลมาบอก
ไก่นาฟ้าลั่น
โอ้ไก่นา
อ๋อไก่นะ
โลมาพะนะ
โอ้ยขอโทษขอโทษพออ่านเป็นโลมาเนาะเห็นอยู่ในลิฟต์
โลมาฟ้าลั่น
เห็นอยู่ในลิฟต์โรงแรมไหม
พี่ชื่อ OPOR
โดย
แมนแมน
น้องจื่อได้ใน เฮ็ดคลิป YouTube แบบ
โดย
ใน Facebook
ขอบใจ เอาก้อยปลาเคิงหนึ่ง
ก้อย
ค่ะ อ่านผิดไปเยอะเลยนะโลมากับไก่นานอะเพราะผัดผักรวมวันนี้ไม่ค่อยได้กินผักเลย
ผัดผักรวม
เอาผัดผักรวมเอาต้มอะไรดีสักอย่างหนึ่ง
ต้มส้มปลาบ่
ต้ม
ต้มส้มปลาก็ได้นะ
โอเคต้ม
ต้มส้มไก่บ้าน
อืม
เอาอย่างนี้ให้น้องเป็นคนเลือกอุ้ย
อะไรแซ่บอะไรแซ่บ
ได้ไหมเอาต้ม
มักเมนูไหน
อยากกินต้มอย่างหนึ่ง
แกงอ่อมแต่
น้องมาแกงอ้อมโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตถามน้องซื้ออย่าง
น้องชื่อวันจ้า
น้องวันเนาะนี่น่ารักเนาะอ่ะ
น้องวัน น้องวันแนะนำ
เราให้เราเลือกไม่ได้ให้น้องเลือกให้โอเคให้น้องเลือก
เป็นแกงอ่อมหมูหรือว่าแกงอ่อมไก่
โอเคเอาแกงอ่อมไก่เนาะ
เงาไก่โอเค
โอเคขอบใจ
สามอย่างแล้ว
นี่แล้วก็เอาเครื่องดื่มมีน้ำชาสด
พอแล้วนะพี่กิน
เอา2 จอก
หน่วยซองจ้ะ
อุ้ยตรงนี้เห็นถึงพระวัดภูสะเล่าเลยที่เราขึ้นไปบนนู้นน่ะบนเขาอ่ะนี่สามารถไปชมคลิปเก่าของเราได้นะเราขับมอไซค์ขึ้นไปบนวัดภูสะเล่าน่ะแล้วก็ไปไหว้พระเห็นไหม พระด้านบนภูเขาอ่ะเดี๋ยวซูมนิดนึง นี่กล้องอันนี้จะซูมได้นิดนึงนะ นี่พระอยู่บนเขาเนี่ยเราเคยขึ้นไปเพราะคิดว่าเป็นวัด ภูสะเล่าแหละที่เราเคยเข้าไปที่เราเคยขึ้นไป นี่ตรงก็เป็นวิวสะพาน แม่น้ำโขง นี่อันนี้คือวิวจากนี้เลยวิวจากร้านอาหารเลยวิวดีมาก มาแล้วจ้า ก้อยปลาเคิง น่ากินมากแล้วก็
นี่เขามีให้ผักชีลาวด้วยโอ้โหผักชีลาว
มีผักชีลาวแก้มด้วยนะ ผักแก้ม แล้วก็ผัดผักเนาะวันนี้ปอรู้สึกว่าไม่ค่อยได้กินผักเลยกินแต่เนื้อกินไก่เป็นตัวเราอะ <laughs> วันนี้ กินผักบ้างนะผัดผักรวมก้อยปลาเคิง ข้าวคั่วหอมมาก อร่อยอ่อมไก่ร้อนๆหอมผักชีมาก น่ากินมาก
ทักทายสวัสดีทักทายมาเด้อเนาะ ตลอดเลยนะ
ชุดน้ำ แม่อ่อมไก่หอมมากแล้วมาแบบชามเบอร์เริ่มเราจะกินหมดไหมเนี่ยที่นี่เขามีดนตรีสดด้วยนะ เข้มข้นอร่อยมาก แบบเป็นอ่อมแบบที่ถูกใจที่คาดหวังอ่อมแบบที่ตั้งใจให้เป็นมากอ่ะ สุดมากเอาดูนะ นี่เขาใส่ไก่ตัวหนึ่งป่ะเนี่ย ดู เนื้อไก่ก็เยอะมาก มีผักชีลาวมีมะเขือ เปราะ มะเขือพวง สุดๆน่ากินมากคุยชิม
โอเค
อร่อยมากน้ำเข้มข้นมาก น้ำเข้มข้นมาก หอมผักชีลาว
ใส่กระเบือเยอะ
ก้อยปลาเคืองอร่อยมากแล้วหอมเหมือนแบบข้าวคั่วกระเบือใหม่ๆข้าวคั่วใหม่ๆเลยอะ หอมมาก ปอต้องกินผักหน่อยอะไม่ค่อยได้กินผักเลย